สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ก็พามาดู Tanin นะครับของลูกค้าส่งส่งมาซ่อมนะครับ Tanin TFR สองสองสี่สี่ นะครับรุ่นยอดนิยมนี่แหละครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลูกค้าประสงค์จะให้เปลี่ยนหม้อแปลงอย่างเดียวนะครับ คราวนี้หม้อแปลงเนี่ยผมจะให้ดูนะครับลูกเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้หม้อแปลงไม่มีมานะครับผมก็เลยต้อง อ่าไปสั่งพันนะครับเพราะว่าหม้อแปลง รุ่นนี้นี่ต้องสั่งพันเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไม่งั้นกระแสมันจะไม่ได้โวลต์มันจะไม่เท่าเดิมนะครับ ไปซื้อสำเร็จมาไม่ได้นะครับของรุ่นนี้ TFR สองสองสี่สี่นะครับ ก็เนี่ยมาดูกันนะครับลูกของเดิมมันขนาดประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ที่สั่งพันมาใหม่นะครับ อันนี้เลยนะครับจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับขนาดใกล้เคียงกันนะครับก็เดี๋ยวได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับว่าสภาพ หม้อแปลงไม่มีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ภายในก็เท่าที่ดูนะครับก็คือมันส่วนหม้อแปลงนะครับที่หามาใส่นะครับแล้วก็ ส่วนอื่นก็ยังเรียบร้อยดีนะครับตัวนี้ไม่ได้ยำไม่ได้อะไรมานะครับสภาพยัง สมบูรณ์อยู่นะครับตัวนี้แต่ยังไม่ได้ เช็คสภาพเสียนะครับที่มีที่เห็นอยู่ก็มีสายไฟนะครับต้องใส่ให้นะครับอันนี้เป็นสายไฟ เอ ซี นะครับ สายไฟ เอ ซี เส้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็ดู ยังครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับตัวนี้ จัดว่าภายในยังสวยอยู่สภาพเดิมเลยนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยว ผมก็จะเอาหม้อแปลงนะครับมาใส่นะครับ แล้วก็จะได้ ทำการทดสอบเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะครับด้านหลังสวยไม่สวยเดี๋ยวก็มาพลิกให้ดูครับ ครับสภาพด้านหลังนะครับก็ยังดูเรียบร้อยนะครับ สภาพยัง เอ่อเหมือนไม่มีรอยซ่อมเลยนะครับด้านหลังนี่ดูดีมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ จัดว่าสภาพดีนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับอันนี้สภาพปกติของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือ ไม่ไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรมานะครับสภาพยังดีเลย เดี๋ยวทดลองวางเอาหม้อแปลงที่จะมาใส่ดูนะครับ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ อ่า ดีเลยนะครับ ดู มีที่รองมีอะไร ใช้ได้เลยนะครับดีมาก แต่ว่ารูน็อตไม่ตรงนะครับรูน็อตก็จะต้องทำการเจาะใหม่เลยนะครับ เจาะใหม่สี่ สี่รูสี่ตัวนะครับอ่า น็อตยึดก็ มีแค่นั้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนหม้อแปลงก็ง่ายๆนะครับ อันนี้กรณีถ้าต้องเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูหม้อแปลงเดิมเขานะครับของเดิมเขาจะ อ่าอยู่แบบนี้เลยนะครับก็มันจะพอดีนะครับอ่าเนี่ยครับ อันนี้หม้อแปลงของแท้เดิมเขานะครับตัวแบบนี้ ครับสำหรับเหตุผลที่ อ่าผมต้อง พันอ่าสั่งทำใหม่นะครับไม่ไม่เอาตัวเดิมไปซ่อมนะครับ ก็มันมีเหตุผลอยู่นะครับเวลาเอาไปทำเนี่ยนะครับ กระแสมันจะได้น้อยกว่าเดิมนะครับน้อยกว่าสเปคเดิมเขา อ่าอย่างที่สองคือรุ่นนี้นะครับ ก็คือขดลวดเขาเนี่ยนะครับคือคุณภาพเนี่ย มันจะสู้ของเดิมไม่ได้นะครับกระแสทำให้กระแสน้อยลงขดลวดคุณภาพขดลวดของ Tanin เขาเนี่ย เป็นขดลวดนอกนะครับสมัยก่อนนะครับ มันปัจจุบันเนี่ยเป็นขดลวดที่คุณภาพจะ สู้ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องสั่งพันใหม่เพราะว่าถ้าใช้ลูกเดิมเนี่ยกระแสมันจะน้อยกว่านะครับ อย่างที่สามนะครับอย่างที่สามก็คือ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นแกนแกนตัวตัว E นะครับคือหม้อแปลงเนี่ยมันจะเป็นแกนตัว E สำหรับขดลวดพัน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 เพื่อ ให้ไฟมัน อ, ออกมานะครับ แต่ว่าของเขานี่เขาจะเชื่อมนะครับเชื่อมติดกันเลยตัวตัวแกนมันก็จะเป็นผมชี้ดูอันเนี้ยนะครับตัวเนี้ย เวลาหม้อแปลงผ่าออกมาเนี่ยมันจะเป็นแกนตัว E นะครับเนี่ยเนี่ยออกมาเป็นซี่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 อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับของ Tanin เนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันเลยนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้ครับแต่ยากมากนะครับในการ ในการ ดึงออกมาเชื่อมออกมาแล้วก็พันใหม่นะครับสรุปแล้วคือ ตัวนี้ถ้าเสียนี่ไม่ควรไปพันใหม่นะครับ หลักๆก็คือโวลต์ไม่เท่าเดิมแอมมันจะไม่เท่าเดิมนะครับแล้วก็ทำยากนะครับ แล้วก็แพงด้วยนะครับ ก็เลยว่า ไม่ ไม่เอาตัวตัวเดิมเนี่ยครับไปไปพันใหม่นะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับ ที่ที่ไม่เอาตัวเก่าไป ไปไปพันใหม่นะครับอันนี้ก็คือ อของผมมีหลายตัวที่ว่าเครื่องที่มันมันเสียนะครับก็ เก็บไว้นะครับไม่ไม่เอาไปซ่อมปกติแล้วผมก็จะเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับไปสั่งพันแบบพิเศษเลยนะครับเพื่อให้ได้ ไฟตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็ บอกไว้นะครับ ครับคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอน เจาะรูนะครับเจาะรูผมก็ใช้สว่านเนี่ยนะครับแล้วก็ เราก็ หา น็อตนะครับสำหรับตัวยึดนะครับเราก็ดูขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอดี ตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับขนาดเราก็เอาที่พอเหมาะนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปเราก็มาวัดดูนะครับว่า ใช้น็อตเนี่ยนะครับ ขนาด กี่กี่มิลนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับ ก็ราวๆสักประมาณสัก สี่มิลนะครับ เนี่ยประมาณสักสี่มิลได้นะครับ อ่าน็อตนะครับเอาสำหรับที่ว่ามันยึดพอดีเราก็ มาดูสว่านนะครับดอกประมาณสี่มิลนะครับหรือห้ามิลก็ได้นะครับใหญ่ๆขึ้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับดอกสว่าน เพื่อเพื่อเอามาเจาะเจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงนี้ คราวนี้ก็มาเจาะกันเลยนะครับ เนี่ยผมใช้ดอกประมาณสัก หกมิลแล้วกันนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้ดูดูเดิมเขาคราวนี้เราก็มาเจาะกันเลยนะครับผมก็ทำเครื่องหมายไว้แล้วนะครับผมผม mark mark ไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเจาะสี่อันเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเจาะเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ครับแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ รูที่ผมเจาะใหม่นะครับก็มีอันนี้นะครับ กับอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ สี่รูนะครับตัวนี้รูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับมันก็จะตรงพอดี อ่าเนี่ยนะครับ รูที่เจาะมันก็จะตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่รูนะครับ ฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้สองนะครับอ่ารูรูรูที่เจาะนะครับ ก็ที่เหลือตอนนี้ก็เหลือยึดน็อตอย่างเดียวนะครับยึดน็อตแล้วก็เดี๋ยว ต่อสายเดินสายก็เราก็มาลองเครื่องได้เลยนะครับ ตามนี้เลย ง่ายๆครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ Tanin TFR สองสองสี่สี่ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับจากตอนแรกเปลี่ยนเฉพาะหม้อแปลงอย่างเดียวนะครับ ก็มันลามไปหมดเลยนะครับก็คือภาคขยายก็เสียนะครับได้ทำการซ่อมนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่มันเสื่อมๆหรือว่า ตัวไหนที่ไม่ดีตัวไหนที่มันดูแล้ว มันสภาพแล้วมันแย่ๆนะครับก็ก็ไล่ไล่เปลี่ยนไปไปหลายตัวนะครับเนี่ยนะครับเท่าที่ดู อ่าอันนี้คือภาคขยายนะครับ ส่วนภาควิทยุก็แน่นอนครับมันต้องเสียนะครับภาควิทยุก็ต้องซ่อมไปนะครับ สำหรับ ไฟหน้าปัดมันตอนแรกมันก็ติดหลอดเดียวนะครับ ใส่หม้อแปลงแล้วก็ติดหลอดเดียว ตอนหลังก็ต้องไล่ใส่หมดเลยนะครับ พูดง่ายๆคือตัวนี้ยิ่งซ่อมไปมันก็ยิ่งเจออาการเสียนะครับโอ้ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ หลายอย่างนะครับพวกนี้ต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับพวก volume balance อะไรพวกนี้นะครับเสียหมด พวกนี้นะครับ ไฟสเตอร์อะไรพวกนี้ต้องทำหมดเลยนะครับเข็มสัญญาณไม่มาอะไรประมาณนี้นะครับก็ไล่ทำไล่เช็ค สายไฟเปลี่ยนใหม่นะครับสายไฟสายไฟ เอ ซี นี่ ก็เปลี่ยนใหม่เส้นหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้นะครับหม้อแปลงก็ดูชัดๆนะครับที่ ทำการเปลี่ยนนะครับตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยยึดแน่นหนาเลยน็อตสี่ตัวนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่า อ่าต่อเข้าที่เรียบร้อยนะครับของเดิมมันเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแต่ตัวใหญ่ก็ดีนะครับกระแสมันจะได้เท่าของเดิมนะครับเพราะว่า ของของเก่าเขาตัวเล็กแต่กระแสมันสูงครับเพราะว่าของเขานี่ของเมืองนอกนะครับของ Tanin นี่เขาใช้ขดลวดใช้ อ่าตัว ตัวพันนะครับตัวหมายถึงว่าแกนพันอุปกรณ์ข้างในอ่ะใช้ของเมืองนอกเลยนะครับ ทนทานดีมากเลย ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับหลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ เปิดวิทยุ ลองดูนะครับก็ภาคขยายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ลองวิทยุได้ก็คือหมายความว่าภาคขยายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ
การให้ท่านฟังนะครับ นะผมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหานี้มาก่อนนะครับ จาก นายกอดีตนายกรัฐมนตรี แต่ผลที่สุดอัยการก็วินิจฉัยว่าคำพูดประโยคดังกล่าวไม่มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้น
ฟังได้ก็ได้สนุกกันแล้วนะครับเปิดเพลงมาสี่เพลงแบบสนุกสนุกเลยนะครับในช่วงบ่ายแบบนี้ หลักการและเหตุผล ประเทศไทยยังขาดมาตรการทางกฎหมายในการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ การแสดงออกทางเพศสภาพ คุณลักษณะทางเพศ เนื่องจากมีการรับรองสถานภาพทางกฎหมายของบุคคล
ซื้อยาทานเองนะคะ
จำไว้เป็นจั่งใดมัน
วันนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุจสหนึ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สายวิทยุเพื่อความมั่น
รักกันรักกัน นะคะก็บอกกันห่วงใยกัน
คือคือทางเราไม่เคยสนใจ ที่เข้าไปเจาะตลาดอินเดียและโดยเฉพาะศึกษา
งานคนไทยแน่นอนครับ
รัฐมนตรีราบรื่นจัดตั้งรัฐบาลเพื่อออกมาตรการต่างๆเพื่อผลักดันการลงทุน
ที่จะฟื้นฟูสุขภาพ
สภาพการจราจรเป็นอย่างไรอู้อย่างที่ทางด้านของเพื่อนสมาชิกของเราคุณสมบูรณ์บอกเลยนะพระรามสองในฝั่งขาออกนะติดตั้งแต่ช่วงบริเวณ
ขับขี่ม้าเร็วนะครับ เข้า
ซึ่งมันเป็นเส้นประสาทที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกของนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้นิ้วกลาง
อัดเข้าไปก็ มันหลักศาสนาเข้าใจ
เชิงอนุรักษ์เที่ยวโดยคำนึงถึงธรรมชาติวัฒนธรรมและชุม
แล้วก็สายนวดด้วยต้องฟังทางนี้ค่ะเคาน์เตอร์เพนยาบรรเทาปวด
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ จากตอนแรกหม้อแปลงหายไปเอ่อไม่มีหม้อแปลงนะครับซื้อหม้อแปลงใส่มานะครับ ก็ไล่ทำมาทีละอย่างนะครับภาคขยายภาควิทยุ ปีกย่อยต่างๆนะครับลูกบิดตัวโยกคันโยกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยพวกลูกบิดเนี่ยหลอดไฟหน้าปัดไฟ วี ยู ไฟสเตอริโอนะครับทำหลายขั้นตอนมากเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่ากรณีหม้อแปลงเสียนะครับก็เวลาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับก็มาวางตำแหน่งนี้เปลี่ยนใหม่ได้แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไฟอะไรก็ เหมือนเดิมเท่าเดิมทุกอย่างนะครับฟังปกติทุกอย่างแล้วนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงแล้วก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วจะไม่ดีนะครับก็อย่าไปยึดติดมากนะครับเพราะว่า ของทุกอย่างนะครับเราคัดแบบที่ว่าให้มันแมทกันนะนะมันเข้ากันได้มันก็ใช้ได้ดีนะครับอันนี้ก็ แนะนำกันไว้นะครับบางคนยึดติดนะครับอ๋อหม้อแปลงต้องของเขาของแท้อะไรเงี้ยจริงอยู่มันดีนะครับแต่ทำไงได้ครับในเมื่อมันเสียมันช็อตมันพังนะครับ ก็ถ้าเรา หาของแท้เดิมมาใส่เราไม่รู้จะหาที่ไหนนะครับเราก็ต้องใช้แบบนี้ไปนะครับมันเป็นเรื่องปกติในการหาอะไหล่มาซ่อมแซมมาใช้งานมาใส่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับเครื่องซ่อมลูกค้า Tanin TFR สองสองสี่สี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ